PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อชวนคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยยาที่เรากินเข้าไป มันไปทำอะไรกับร่างกายเราบ้าง ใช่ครับ เรื่องที่เรียกว่าเภสัชพลศาสตร์ หรือถ้าให้ง่าย ๆ ก็คือ ยาทำอะไรกับร่างกายนั่นเอง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อแหล่งข้อมูลเชิงวิชาการเลยนะครับ ที่เขาพูดถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างยากับเป้าหมายในเซลล์เรานี่แหละ เป้าหมายเราก็คืออยากจะย่อยเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายขึ้น ว่ายาทำงานระดับโมเลกุลยังไงทำไมบางทีมัน work หรือบางทีก็มีผลข้างเคียง เขาชอบมีภาพเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ง่ายนะครับว่า ยาเนี่ยเหมือนลูกกุญแจ
ค่ะ
ส่วนเป้าหมายในร่างกายเรา พวกโปรตีนตัวรับต่างๆ ก็เหมือนแม่กุญแจ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันต้องเป็นลูกกุญแจที่ถูกดอกเท่านั้น ถึงจะไขเข้าไปทำงานได้
ใช่ค่ะ ต้องพอดีกันเป๊ะ
ครับ ทีนี้หัวใจหลักๆ เลยก็คือ ยาส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ออกฤทธิ์ลอยๆ เนาะมันต้องไปจับกับเป้าหมายที่ค่อนข้างเอ่อจำเพาะเจาะจง
ใช่เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นโปรตีนอย่างที่บอกตะกี้ก็คือพวกตัวรับหรือ receptor เอนไซม์หรือไม่ก็ช่องไอออน
การจับนี่แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะไปกระตุ้นหรือไปยับยั้งการทำงานเดิมๆของมัน
ถูกต้องค่ะ แล้วพอจับปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่แค่จับเฉยๆนะคะ มันเหมือนไปเหนี่ยวนำให้โครงสร้างของโปรตีนเป้าหมายเนี่ยมันเปลี่ยนไปนิดหน่อย
อ๋อครับ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยแหละค่ะ ที่มันไปจุดประกายกระบวนการส่งสัญญาณต่อต่อไปข้างในเซลล์ที่เราเรียกว่า signal transduction นะคะ
เหมือนโดมิโนเลย
ใช่ค่ะ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย สุดท้ายมันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมี หรือสรีรวิทยาที่เราเห็นเป็นฤทธิ์ของยาในที่สุดค่ะ
ในบรรดาเป้าหมายพวกนี้ดูเหมือนตัวรับหรือ receptor เนี่ยได้ยินบ่อยสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันเยอะมากแล้วก็มีหลายชนิดมากๆเลย
อย่างพวก จี พี ซี อาร์ เอส นี่เห็นเขาบอกว่าเจอบ่อยมาก
โอ้โห เยอะมากค่ะ จี พี ซี อาร์ นี่เกี่ยวข้องกับแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่การมองเห็น การได้กลิ่น การรับรส ไปจนถึงการควบคุมการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต
อย่างยา beta blocker ที่ใช้ลดความดันหรือรักษาโรคหัวใจนี่ก็ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลย มันไปบล็อกตัวรับชนิด beta adrenergic ซึ่งเป็น จี พี ซี อาร์ ที่หัวใจเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มีอีกแบบที่บอกว่าอยู่ลึกเข้าไปในเซลล์เลย อันนั้นเป็นยังไงครับ
อ๋อ อันนั้นเรียกว่าตัวรับภายในเซลล์หรือ intracellular receptor ค่ะ พวกนี้ยาจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษหน่อย คือต้องซึมผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปข้างในให้ได้ก่อน
โห ต้องเข้าไปถึงข้างในเลย
ค่ะ แล้วพอเข้าไปได้ก็จะไปจับกับตัวรับที่อาจจะลอยอยู่ในไซโตพลาซึม หรือบางทีอยู่ในนิวเคลียสเลย แล้วมันจะไปมีผลต่อการควบคุมการแสดงออกของยีนโดยตรง
ฟังดูซับซ้อนกว่า แล้วมันต่างจากพวก จี พี ซี อาร์ ยังไงครับ ในแง่การออกฤทธิ์
หลักๆ เลยคือพวกที่ออกฤทธิ์ผ่าน intracellular receptors เนี่ย มักจะตอบสนองช้ากว่าค่ะ เพราะมันต้องผ่านหลายขั้นตอนกว่าจะเห็นผล
อ๋อ ครับ
แต่ว่าผลของมันมักจะอยู่นานกว่า เพราะมันไปเปลี่ยนการสร้างโปรตีนในระดับยีนเลย ตัวอย่างยากลุ่มนี้ก็เช่นพวกฮอร์โมนสเตียรอยด์ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอยาไปจับกับเป้าหมายแล้วเนี่ย คุณภาพของการจับมันก็คงต่างกันไปในยาแต่ละตัวใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินคำว่า affinity efficacy potency
แม่นเลยค่ะ สามคำนี้เป็น keyword สำคัญเลยในการอธิบายการทำงานของยา
เริ่มที่ affinity ก่อนเลยครับ อันนี้คืออะไรนะครับ
Affinity เนี่ย ถ้าแปลตรงๆก็คือความสัมพันธ์หรือความชอบพอกันค่ะ ในทางยานี่หมายถึงว่า ยาตัวนั้นมันชอบจับกับเป้าหมายของมันมากแค่ไหน จับได้แน่นแค่ไหน
เหมือนแม่เหล็กดูดแรงๆนี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ยาที่มี affinity สูงก็คือจับกับตัวรับได้ดีมาก แม้ว่าความเข้มข้นของยาจะต่ำๆ มันก็ยังไปจับได้เยอะ
อ๋อ ใช้ยาน้อยก็ยังจับได้ดี
ค่ะ ส่วน efficacy หรือประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย อันนี้จะต่างออกไป
ต่างยังไงครับ
กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองได้เต็มที่แค่ไหน ไม่ว่าเราจะใส่ยาไปเยอะเท่าไหร่ก็ตาม
อ๋อ เหมือนกับว่าลูกกุญแจดอกนี้ ต่อให้ไขเข้าไปได้มี affinity แต่มันบิดเปิดประตูได้สุดแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมาก อย่างเช่นมอร์ฟีนกับพาราเซตามอล ทั้งคู่อาจจะไปจับกับเป้าหมายของมันได้ แต่ว่ามอร์ฟีนเนี่ยมี efficacy ในการลดปวดได้สูงกว่าพาราเยอะมาก
เข้าใจครับ ถึงจะเพิ่มพาราไปเยอะๆ ก็ลดปวดได้ไม่เท่ามอร์ฟีนที่ efficacy สูงกว่า
ใช่ค่ะ มันมีเพดานของมันอยู่ แล้วคำสุดท้ายคือ potency หรือความแรงของยา
อันนี้เกี่ยวกับปริมาณยาที่ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ potency บอกว่าต้องใช้ยาในปริมาณหรือความเข้มข้นเท่าไหร่ ถึงจะทำให้เกิดผลการรักษาตามที่เราต้องการ เช่น ลดปวดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยาที่ potency สูง ก็คือใช้ปริมาณนิดเดียวก็เห็นผลแล้ว
ถูกต้องค่ะ ยา A อาจจะต้องใช้ สิบ มิลลิกรัม ถึงจะลดความดันได้เท่ากับยา B ที่ใช้แค่ หนึ่ง มิลลิกรัม แบบนี้เราก็บอกว่ายา B มี potency สูงกว่ายา A
แต่ potency สูงไม่ได้แปลว่า efficacy สูงเสมอไปใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเลยค่ะ ยาอาจจะ potency สูงมาก คือใช้นิดเดียวก็ออกฤทธิ์แล้ว แต่ฤทธิ์สูงสุดที่ทำได้ efficacy อาจจะไม่ได้เยอะมากก็ได้ หรือกลับกันยาอาจจะต้องใช้เยอะหน่อย potency ต่ำ แต่พอออกฤทธิ์แล้ว ฤทธิ์สูงสุดอาจจะแรงมาก efficacy สูงก็ได้ค่ะ
โห มันสัมพันธ์กันซับซ้อนดีนะครับ
ค่ะ แล้วการเข้าใจความแตกต่างของ affinity efficacy potency เนี่ยสำคัญมากในกระบวนการผลิตยาเลยนะคะ เพราะต้องควบคุมคุณภาพให้สม่ำเสมอ เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้ตามที่คาดหวังทุกครั้ง
แน่นอนเลยครับ ไม่งั้นยาแต่ละล็อตคงออกฤทธิ์ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องการจับแล้วเนี่ย ยาที่ออกฤทธิ์กับตัวรับ เขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ สอง แบบ ตามผลที่เกิดขึ้นหลังจากการจับ
ครับผม ที่เรียกว่า agonist กับ antagonist หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะ agonist agonist เนี่ย คือยาที่พอจับกับตัวรับแล้ว มันสามารถกระตุ้น หรือเปิดสวิตช์ให้ตัวรับทำงานได้ เกิดเป็นการตอบสนองทางชีวภาพขึ้นมา
เหมือนมันไปเลียนแบบสารสื่อประสาทหรือฮอร์โมนตามธรรมชาติในร่างกายเรา
ถูกต้องค่ะ มันเลียนแบบสารในร่างกาย แล้วก็มีแบ่งย่อยอีกนะคะ เป็น full agonist กับ partial agonist
ต่างกันยังไงครับ full กับ partial
full agonist ก็คือตัวที่กระตุ้นได้เต็มร้อยเลยค่ะ ทำให้เกิดการตอบสนองสูงสุดเท่าที่ระบบนั้นจะทำได้ อย่างมอร์ฟีนถือเป็น full agonist ที่ตัวรับ mu opioid ส่วน partial agonist เนี่ย มันจับกับตัวรับแล้วกระตุ้นได้เหมือนกัน แต่กระตุ้นได้แค่บางส่วน ไม่เต็มที่เท่า full agonist แม้จะใส่ยาไปเยอะๆก็ตาม
อ๋อ เหมือนเปิดประตูได้แค่แง้ม
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ buprenorphine ที่ใช้รักษาคนติดโอปิออยด์มันเป็น partial agonist มันช่วยลดอาการถอนยาได้ แต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกเคลิ้มหรือเสี่ยงต่อการกดการหายใจรุนแรงเท่ากับพวก full agonist อย่างเฮโรอีนหรือมอร์ฟีนค่ะ
มีประโยชน์ไปอีกแบบนะครับ แล้ว antagonist ล่ะครับ มันตรงข้ามกับ agonist เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ antagonist antagonist เนี่ย มันจะเข้าไปจับกับตัวรับเหมือนกัน แต่
แต่ไม่กระตุ้น
ถูกต้องค่ะ มันจับเฉยๆ แต่ไม่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองใด ๆ เลย หน้าที่หลักของมันคือเข้าไปบล็อก หรือขัดขวาง ไม่ให้ agonist ไม่ว่าจะเป็นยาอื่น หรือสารในร่างกายเอง เข้ามาจับและกระตุ้นตัวรับนั้นได้
เหมือนเอาลูกกุญแจที่ไขไม่ได้ไปเสียบคาไว้ในรูกุญแจ คนอื่นก็ไขไม่ได้แล้ว
เป๊ะเลยค่ะ ภาพนั้นเลย ตัวอย่างคลาสสิกมาก ๆ ก็คือยา beta blocker อย่าง propranolol ที่เราพูดถึงไปตอนต้น มันเป็น antagonist ที่ตัวรับเบต้า พอมันไปบล็อกไว้อะดรีนาลินที่เป็น agonist ตามธรรมชาติก็เข้ามาจับไม่ได้ หัวใจก็เลยไม่ถูกกระตุ้นให้เต้นเร็วขึ้น ความดันก็ลดลง
แล้วการบล็อกนี่มันมีวิธีบล็อกหลายแบบด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามีแบบแย่งที่กันกับไม่แย่งที่กัน
เก่งมากค่ะ ใช่เลย มีแบบ competitive antagonist กับ non-competitive antagonist
ต่างกันยังไงครับสองแบบนี้
Competitive antagonist ก็คือมันไปแข่งขันแย่งจับที่ตำแหน่งเดียวกับที่ agonist จับบนตัวรับเลยค่ะ ใครมีเยอะกว่า หรือใครจับแน่นกว่า affinity สูงกว่า ก็มีโอกาสได้จับมากกว่า
อ๋อ แย่งเก้าอี้ดนตรีกัน
ประมาณนั้นค่ะ ผลก็คือถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นของ agonist ให้มากๆมากๆ มันก็อาจจะไปแย่งที่คืนจาก competitive antagonist ได้ทำให้ผลการบล็อกลดลง
เอาชนะได้ด้วยปริมาณ
ค่ะ แต่ non competitive antagonist เนี่ย มันจะต่างออกไป มันอาจจะไปจับที่ตำแหน่งอื่นบนตัวรับ หรือจับแบบถาวรไปเลย ซึ่งการจับของมันเนี่ยจะไปเปลี่ยนโครงสร้างของตัวรับทำให้ถึงแม้ agonist จะมาจับที่ตำแหน่งเดิมของมันได้ ก็ไม่สามารถกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองได้อยู่ดี หรือกระตุ้นได้น้อยลงมาก
โอ้โห อันนี้ต่อให้เพิ่ม agonist เข้าไปเยอะๆ ก็อาจจะสู้ไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ได้แข่งที่จุดเดียวกัน เหมือนกับว่าประตูมันโดนล็อกจากกลไกอื่นไปแล้ว ต่อให้มีกุญแจ agonist ก็ไขเข้าไปไม่ได้หรือเปิดได้ไม่เต็มที่ การเข้าใจความแตกต่างตรงนี้สำคัญมากในการเลือกใช้ยาหรือทำนายปฏิกิริยาระหว่างยาค่ะ
ฟังดูแล้วซับซ้อน แต่ก็สมเหตุสมผลมากๆเลยครับ สรุปแล้วการที่ยาจะออกฤทธิ์ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการจับที่จำเพาะมากๆ ระหว่าง ยากับเป้าหมายในร่างกายเรา คล้ายๆ กลไกกุญแจกับแม่กุญแจจริง
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วยาเองก็อาจจะทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้น คือ agonist หรือเป็นตัวขัดขวางคือ antagonist ก็ได้
ๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปรับเปลี่ยนการทำงานของร่างกาย ให้เป็นไปในทางที่ต้องการรักษาโรค หรือบรรเทาอาการต่าง
ถูกต้องที่สุดค่ะ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ
ๆ ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะว่า โครงสร้างทางเคมีของโมเลกุลยาเนี่ยมันละเอียดอ่อนมาก การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพียงเล็กน้อยจริง ๆ แค่เปลี่ยนตำแหน่งอะตอมนิดหน่อย หรือเปลี่ยนหมู่ฟังก์ชันเล็กๆ
ครับ แค่นิดเดียว
ค่ะ แค่นั้นเองอาจจะส่งผลมหาศาลต่อคุณสมบัติการจับยาได้เลยนะคะ อาจจะทำให้ affinity เปลี่ยนไปเยอะมาก หรือที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ อาจจะเปลี่ยนยาจากที่เคยเป็น agonist ให้กลายเป็น antagonist ไปเลยก็ได้
โห แค่ปรับนิดเดียว กลายเป็นยาคนละชนิดไปเลย
ใช่ค่ะ ความไวต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพียงเล็กน้อยขนาดนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการค้นหาและพัฒนายาใหม่ๆ ในอนาคตบ้างคะ เราจะใช้ความรู้นี้ในการออกแบบยาที่มันเอ่อจำเพาะเจาะจงมากขึ้น มีประสิทธิภาพดีขึ้น หรือมีผลข้างเคียงน้อยลงได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจนะคะ
น่าคิดมาก ๆ เลยครับ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ